สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ฮัสกี้พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะมาขมวดกระแสข่าวกีฬาโดยเฉพาะวงการฟุตบอลนะครับ ข่าวแรกของวันนี้นะครับ ก็ขอเปิดประเด็นไปที่การ preview คู่บิ๊กแมตช์รอบชิงชนะเลิศศึก เอฟ เอ ครับในคืนนี้นะครับ โดยจะเป็นคู่ชิงระหว่างสิงห์ไฮโซเชลซีและหงส์แดง Liverpool โดยคู่นี้นะครับจะเตะกันเวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า นาทีตามเวลาบ้านเรานะครับ โดยสภาพความพร้อมของเชลซีนั้น อาจจะได้เอ็นโกโลกองเต้กลับมามีชื่อสำหรับการลงสนามในนัดนี้นะครับหลังเขาพลาดลงสนามไปสามนัดหลังสุดเพราะปัญหาการบาดเจ็บ แล้วก็มาเตโอโควาซิชนะครับกองกลางอีกคนก็พบอาการบาดเจ็บจากจังหวะปะทะในเกมชนะลีดที่ผ่านมาเช่นกัน แต่เขาก็อาจจะกลับมาพร้อมในวันเสาร์นี้ได้นะครับ ส่วนทางด้าน Liverpool นั้นอาจจะขาดกองกลางคนสำคัญอย่างฟาบินโญไปนะครับเพราะว่าปัญหาการบาดเจ็บเลยต้องตัดสินใจเอาว่าจะเอาใครมาทำหน้าที่แทนฟาบินโญนะครับนอกเหนือจากนั้นพวกเขาไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมสำหรับนัดชิงชนะเลิศ และวันนี้นะครับนักข่าวคนสวยของเราอย่างติ๊กเนี่ยก็จะมีไลฟ์ก่อนเกมคู่บิ๊กแมตช์ในวันนี้ด้วยนะครับและทางเพจ Asia Bookie Live ของเราก็จะมีจัดกิจกรรมแจกของรางวัลกันด้วย เพื่อนๆคนไหนที่ชอบของฟรีก็รอลุ้นกันรอติดตามกันให้ดีๆเลยนะครับผม โดยก่อนเกมนะครับก็มีการใส่ผงชูรสเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้เกมแข่งขันวันนี้เล็กน้อยนะครับเมื่อโทมัสทูเคิลกุนซือของเชลซีได้ออกมาบอกว่าทีมของเขาเนี่ยถูกมองว่าเป็นตัวร้ายในเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาต้องสู้กับทีมขวัญใจคนทั้งชาติอย่าง Liverpool ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเป๊ปกวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีม ManchesterCity เนี่ยก็ออกมาเคลมว่าคนทั้งชาติอังกฤษนั้นเชียร์หงแดงกันทั้งนั้นเลยแหมลุ้นกันให้ได้สี่แชมป์กันทุกคนเลยทั้งสองคนนี้เหมือนกันนัดกันมาเลยทีเดียวนะฮะโดยประโยคเด็ดเนี่ยที่ทางทูเคิลได้พูดเนี่ยก็คือว่าถ้าเราจะเป็นตัวร้ายในนัดชิงเนี่ยพวกผมไม่มีปัญหาเลยนะเราสามารถรับบทบาทเป็นตัวโกงได้อย่างดีเลยเราไม่ต้องการความเห็นอกเห็นใจจากคนทั้งชาติเราแค่ต้องการถ้วยแชมป์ซึ่งเป็นประโยคที่แบบว่าจัดว่าเดือดดุเด็ดเผ็ดมันครับแน่นอนนะครับวันนี้เรียกได้ว่าถึงเครื่องแน่นอนครับรอชมกันได้เลย และเทียโก อัลคันเทล่านะครับมิดฟิลด์เท้าช่างทองของ Liverpool ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเช่นกันนะครับโดยบอกว่าเขาต้องการคว้าแชมป์มาครองที่เวมบลีย์ให้ได้นะครับหลังเขาพลาดลงสนามในนัดชิงดำในศึกคาราบาวครับเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยสาเหตุตอนนั้นนะครับที่พลาดลงสนามเพราะวอร์มอัพแรงไปหน่อยเลยทำให้เกิดอาการบาดเจ็บนะครับไม่สามารถลงแข่งได้มาวันนี้นะครับเจ้าตัวมีโอกาสที่จะแก้ตัวแล้วนะครับเพราะเท้าช่างทองยังไงก็วอร์มเบาๆหน่อยนะพี่จะได้ลงไปเตะกับเชลซีเขาได้นะครับ มาที่ข่าวเบาสมองทีมอื่นแต่ปวดหัวสำหรับแฟนๆแมนยูกันดีกว่านะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยแมนยูขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่เน้นคอนเทนต์ไม่เน้นถ้วยกันซะแล้ว ล่าสุดเนี่ยระหว่างที่เราลงซ้อมนัดสุดท้ายนะครับสื่ออย่างเดอะซันรายงานว่าช่วงที่กำลังซ้อมอยู่ในสนามแคริงตันเนี่ยมีผู้เล่นซีเนียร์สองคนนะครับมีปากมีเสียงกันรุนแรงเลยจนเพื่อนๆต้องเข้าไปห้ามมวยกันเลยทีเดียวรายงานไม่ได้บอกนะครับว่าผู้เล่นสองคนดังกล่าวเป็นใครแต่ระบุว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยช็อกตาตั้งเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่การซ้อมเนี่ยจะถูกตัดจบเลยและทุกคนก็แยกย้ายเข้าห้องแต่งตัวตัวใครตัวมัน ตอนนี้แมนยูเนี่ยเรียกได้ว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกราหูอมมิตรกันเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้ ก็หวังว่าการเข้ามาของเอริกเทนฮากเนี่ยจะเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้กับปีศาจแดงได้อย่างแท้จริงนะครับ เอาใจช่วยด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับข่าวที่ฮัสกี้เอามานำเหนอนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube Instagram เราก็มีทั้งนั้นนะครับ แล้วอย่าลืมวันนี้เรามีจัดกิจกรรมร่วมทายผลคู่ชิง เอฟ เอ Cup ด้วยนะครับ ใครจะอยู่ใครจะไปจะชนะเท่าไหร่ เรามีจัดกิจกรรมให้ร่วมชิงของรางวัลกันด้วยนะครับ อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมรับฟังทางเพจ Asia Bookie Live ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ